ข้อยจิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพยภาคหยาบทั้งหมดสิน้นตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเราจิตยานทั้งหลายที่เกี่ยวพันกับกรุงศรีธยามานะตั้งแต่เป็นสมัยเป็นราชธานีนะไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามกษัตริย์องคง์พระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตามทั้งหมดสิน้นนะแล้วก็เห่าเหาจิตยานทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสมเด็จพระนารายมหาราชนะ ไม่ว่าจะที่วังพระลานายรัชนชินเวศก็ตามนะแห่งหตนตบลใดก็ตามนะสิ่งใดก็ตามที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการศึกสงครามทั้งหลายนะกับประเทศเพื่อนบ้านก็ตามกับหัวเมืองต่างๆทั้งหลายก็ตามทั้งหมดน,นันะ้นสิ้นน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะโะวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะพคกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพคกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธ,ธังสาราหนังัจฉามิธัมมังสาราหนังขจฉามิสังฆังสาราหนังัจฉามิทุติยมปิพุทธ,ธังสาราหนังัจฉามิ ทุติยัมปิธรรมังสรานังขจฉามิทุติยามปิสังขังสระนังขจฉามิตติยามปิพุทธังสรานังขจฉามิตติยามปิธรรมังสรานังขจฉามิตติยามปิสังขังสระนังขจฉามิมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายมูเหลา่าสัพพสั์ทั้งหลาย มูเราแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตลอดจนถึงบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายจะด้วยดีหรือไม่ก็ตามทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบในทุกๆภาคส่วนในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอน้อมถวายซึ่งมหาสังฆทาน แตุปปัจจัยทายาทานทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์อธิวาสนาบารมีทั้งหลายขอน้อมถวายแด่คุณพระรัตนตรัยแด่องคุณพุทธะมหาพุทธะพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์พระปัจเจกพุทธะ พระมหาปัจเจกพุทธะพระอรหันต์พระมหาอรหันต์อริยะเจ้าอริยะสงฆ์อริยะบุคคลทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลายทุกทุกภาคส่วนหน่อเนื้อพุทธางคูลทั้งหมดทั้งสิ้นจะกี่ยุกี่สมัยก็ตามกี่พุทธันดรก็ตามข้าพระเจ้า ขอน้อมถวายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งในภาคหยาบและภาคทิพย์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิขอโปรทรงรองรับในมหาสังฆทานแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนักการบัดนี้ด้วยเถินและด้วยภาะตายจีวรทั้งหลายเหล่านี้ขอให้องค์มหาบาร,รมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธานในการสละออกบวชแห่งมูเหล่าข้าพเจ้าและบริวา,ทารวาทั้งหลายจิตยานทั้งหลายตลอดจนถึงเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกหมูเหล่าชั้นภูมิในทุกภพทุกชาติทุกการทุกกลับทุกพุทธันดรนนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไป ขอให้สัรพสัตทั้งหลายเจ้ากรรมนเวรทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายและผูปการีผู้มีคุณทั้งหลายในทุกหมูเหล่าชั้นภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณพึงมีส่วนในการถวายมหาสังฆทานของหมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตหรือจะปีหรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วนในทั่วกันไปตลอดกนานเทโซโซขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเมตนประธานมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัตธรรมแด่คุณพระรัตนไตรและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีกํามใดใดที่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิฆะลบหลู่ดูหมิ่นกดขี่คมเหงล้อเล่นล้อเลียนประมาทปามาศเคยจับจ้วงล่วงเกิน เคยย่ำยีบีทาเคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยทาตุที่ไม่บริสุทธิ์ต่อคุณธรรมต่อพระสัจธรรมทั้งหลายต่อสิ่งมีคุณทั้งหลายต่อพระศาสนาต่อวัดวาศาสนาต่อรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบารมีต่อพระสงฆ์นักบวชต่อองค์มหาบารมี ในทุกๆภาคส่วนหรือต่อองคุณองค์ธรรมทั้งหลายการทำลายวัดวาศาสนาทำลายสนาลายศาสนาทำลายศาสอานหรือรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบารมีทั้งหลายการที่เคยขับไล่สายส่งองค์มหาบารมีพระสงฆ์นักบวชผู้โปรดสัตว์อริยสงฆ์อริยเจ้า ครุขุบาจารย์ทั้งหลายนักบวชนักพรตผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัยออกจากวัดวาศาสนาการ,รที่เคยสัมผัสสัมพันธ์โดยทตุที่ไม่บริสุทธิ์ต่อภาคส่วนขององค์มหาบรารมีไม่ว่าจะในรูปแบบของพระมหากษัตริย์พระจกักรพรรดิ พระราชวงศ์องคุรุมหาครุทั้งหลายไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามการก่อสงครามแย่งชิงแว่นแคว้นินแดนการก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคีแบ่งแยกการปกครองการต่อต้านการแทรกซึมบ่อนทำลายการปล่อยข่าวลือข่าวลวงเพื่อโจมตี การใช้เล่เหลี่ยมในการริดลอนบารมีของพระมหากษัตริย์การลอบปงพระชนการวางยาพิษหรือการขัดขวางการรวบรวมแผ่นดินแววนแแคนดินแดนรวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมืองการปลุกปั่นยุยงให้ต่อต้านให้แยกตัวออกจากองค์มหาบารมี ทิ้งลงมาโปรดในรูปแบบพระมหากษัตริย์หรือพระจักรพรรดิไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามจะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามในทุกลักษณะกรรมทุกประเภทกรรมทุกกรณีกรรมในความขัดแย้ง ในความบริเเธบปริฆาการต่อสู้ลบราฆ่าฟันเข็นฆ่าประหัสประหารที่เคยกระทำต่อองค์มหาบรมีและลูกหลานบริวารแห่งองค์มหาบรมีทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมที่เคยกระทำในการลบราฆ่าฟันการทำสงครามการต่อสู้แย่งชิง กรรที่เคยล่านานิคมล่าเมืองขึ้น,นกระทำทรมานต่อประชาชนท้องถินชชนงถ่นชนเผ่าต่างๆฝ่ายต,ต,ตรงข้ามาการเบียดเบียนทรัพยากร,รของแผ่นดินอื่น,น,นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการขับไล่สส่งความบาดหมางขัดแย้งทะเลาะบ่อแว้งการปิดล้อมการไล่ต้อน การเข็นฆ่าประหัตประหารการลอบฆ่าลอบทำลายหรือยกพวกเข้ารุมทำลายทำ้ายทำลายย่ำยีบีทาต่อผู้อื่นด้วยศาสตราวุธหรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลายการที่เคยใช้เชื้อโรคโรคระบาดหรือยาพิษในการเข็นฆ่าผู้คนปัสสตว์ หรือพืชอาหารในการทำสงครามการทำลายค่าศึกศัตรูหรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลายการมที่เคยกักขังจองจำล่ามโซ่ตีตรวนการผูกมัดพันธนาการการตอกตรึงกระทำทรมานโดยการใช้ศาสตร์ตาวุธในการทิ่มแทงเชื้อเฉือนและเนื้อเถือนหนัง ตัดอวัยวะโบยตีทุกตีการเผาด้วยไฟการใช้ยาพิษสารพิษสัตว์มีพิษน้ำกรดน้ำด่างน้ำเดือดควันไฟควันพิษการถ่วงน้ำหรือทำให้จมน้ำการบีบคั้นกดดันในการทำลายค่าศึกการปล้นค่าการปล่อให้อดอยาก ขาดแคลนอาหารหิวโหยจนตายการกักขังเอาเป็นท่าใช้งานด้วยความทุกข์ทรมานการกระทำชำเราประชาชนฝ่ายตรงข้ามการต้อนค่าศึกการลงโทษการเข็นความลับต่อเหล่าศัตรูหู้อาฆาตนักโทษเฉลยศึกฆ่าทาตบริวาร ชนเผ่าต่างๆหรือชาวนานิคมทั้งหลายหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามที่กระทำต่อสัตว์เดราชฉานทั้งหมดทั้งสิ้นหรือการเบียดเบียนทางกายวาจาใจใดๆการเหยียบย่ำทำร้ายทำลายการใช้อำนาจจิตวิเดชพลังอภิญญา คุณสายมนดำคาถาคมในการกันแกล้งรังแกการทำทรมานนั้นก่อให้เกิดบาดแผลความเจ็บปวดทุกทรมานการกัดกินต่อร่างกายจนเกิดความเจ็บป่วยทุกโทษในกายในใจทั้งหลายหรือเข็นฆ่าจนถึงชีวิตที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมีผู้โปรสัตว์ตพระส่งนักบวชครู้คุบาจาย์ทั้งหลายผู้ทรถถสงศีลทรงธรรมผู้มีอธิวาสนาทั้งหลายไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์าารยหรือที่ใช้กรรม,รใ,รรมในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม ที่เคยกระทำมาในทุกพทุกชาติทุกก,ก,ก,กันทุกกับทุกพุทธันดอนไม่ว่าจะกระทำเอง,เองถูกสั่งให้กระทำหรือเป็นผู้ถูกรก,ถกระทำก็ตามทีก,มการที่เคยฉวยโอกาสช่อชนคดโกง <to> go, สร้างสถานการณ์สร้างความโกลาหลนวุ่นวายชักศึกเข้าบ้านทรยศหักหลัง ต่อคนหมู่มากโกหกหลอกลวงลลวทุจริตเบียดบังต่อสาธารณชน,ต,ชต,นต่อประเทศชาติบ้านเมืองท่ามกลางวิกฤตในการหาอยู่หากิน,น,กกนเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบยยยหรือกลบเกินความผิดตนที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลายการขากำไรจนเกินสมควรสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ของตนและพวกพ้องซ้ำเติมสถานการณ์เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลนบนความทุกข์ยากบนความเจ็บปวดทุกทรมานบนความหวาดกลัวหวาดผวาบนความคับแค้นใจของผู้อื่นทั้งหลายการที่เคยกีดการขัดขวางผู้อื่นการฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ เบียดบังเอารัดเอาเปรียบสวมรอยเอาหน้าจากการให้การเสียสละการเกื้อกูลการช่วยเหลือต่อส่วนรวมของผู้อื่นทั้งหลายการที่เคยกดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบการเบียดเบียนการรีดนาทาเรนสร้างความเดือดร้อนต่อฆ่าทาาบริวารต่อสาธารณชน คนหมู่มากทั้งหลายทั้งทางตรงและทางอ้อมการเสี่ยมความคิดการล้างสมองการปลุกปั่นยุยงการให้ร้ายการสร้างความแตกแยกแตกสามัคคีการที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแวงกระทบกระทั่งเข็นฆ่าประหัตประหาร ห้ามหันทำลายกันจะด้วยอุดมการก็ดีการเมืองการปกครองก็ดีผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องก็ดีความแค้นส่วนตนก็ดีจะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดีการใช้กฎหมายบ้านเมืองการใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ในทางมิชอบในการเบียดเบียน การปราบปรามกดขี่ข่มเหงสร้างความได้เปรียบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้องโดยมิชอบการมที่เคยเกี่ยวข้องกับการก่อสงครามกลางเมืองการจลาจนทั้งหลายในทุกแว่นแควนดินแดนการมที่เคยทำแทงตัดชีวิตผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อม ทุกลักษณะกรรมทุกกรณีกรรมทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตามการที่เคยกระทำกับองคุณพ่อแม่บุปการีก,การทำร้ายทำลาย,ายจะด้วยกายวาจาใจก็ตามอากุศลกรรมทั้งหลายก,ก,การพข้ามบ่นกลดา่าความเนรคุณ,คาาคณการเข็นฆ่าประหัตประหาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเคยกระทามาในพบหนึ่งชาติใดก็ตามกรรมที่เคยเบียดเบียนต่อผื้นแผ่นดินต่อธรรมชาติต่อสิงสาราสัตว์มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิกรรมที่เคยใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติ อย่างเกินสมควรเป็นไปเพื่อการเบียดเบีนะะยนเพื่อสนองความทยานอยากความโลภหมกมุ่นส anyway> ารวนกับความเป็นความอยู่ของตนและพวกผองข้าพระเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอองค์มหาปรมีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไปและข้าพเจ้าทั้งหลายขอยกโทษให้อโหสิกรรมแก่ลูกนี่กรรมหรือคู่กรณีกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยกระทำกรรมกับข้าพเจ้าเอาไว้ อย่างหมดจิตหมดใจเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อการและการอีกต่อไปขอประกาศถอดถอน,อถนความหลง,ตตหงหยึดติดความหลงตั้งเอา,า,เอาในประเทศชาติบ้านเมืองในแผ่นดินในแว่นแคว้นดินแดนในลาบสการะในคตินิยมในอุดมการในความเชื่อความศรัทธา ในภาระหน้าที่ใน,ในยศถาบรารดาศักด์ทิฏฐิมานะแห่งตน,น,งตนความยิ่งใหญ่ของตน <adviser to S 2> คำปฏิญาณตน,ญญณตนคำสัตย์สาบานบคำสาบแช่งทั้งหลายขอถอดถอนความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง,งความยึดติดในเกียรติยศศักดิ์ศรีความหลงยึดติดในแนวทาง ในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตนความลงยึดติดตตหรือความปฏิเสธปฏิคะในภระาศานะสนา,ารรในพระสัจธรรมในภาคส่วนแห่งองค์มหาบรารมีผ,รผู้โปรสัตว์ครูครบาจารย์ทั้งหลายขอถอดถอนความมหังการความลำพองทั้งหลายความเคียดแค้นชิงชัง ความอาฆาตพยาบาทการจองเวรจองกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยมีกับทุกทุกฝ่ายที่ทำให้ต้องมาติดค้างในพื้นที่สงครามพื้นที่สู้รบพื้นที่โรคระบาดพื้นที่ขัดแย้งหรือต้องมารับผลของกรรมผลของความลงยึดติดไม่จบไม่สิ้นขอส่งคืน ทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นขอประกาศจดใช้นี่เวนี่กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมในเวนทั้งหลายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรโดยที่วาสนาบารมีที่มีต่อพระธารรม ที่มีต่อองค์มหาปริมีทั้งหลายขอจะเจอัจะใช้ด้วย,ด,วยด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูล <Isaiah> ต่อพระศาสนา,า,สนาและด้วยมหาสังฆทานในทุกๆครั้ง,งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิน้นนับต,ต,ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปรดสัตโดยทั่วกันไปตลอดกาลเนิดออโหสีออโหสี โอ้โหสีสโสซโสซูซซซซอ,อยากน้ำหน่อยหนักมากวันนี้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกโมลาชั้นภูมนินะเกี่ยวข้องกันมาด้วยดีหรือไม่ก็ตามทั้งนั้นสิน้นอวัยภูมิสีทั้งหลายนะพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาล